เฮ้ยพี่แก้วบ้านพี่กากจังวะเฮ้ยใจเย็นไอ้น้องเดี๋ยวแก้วจะพามาชม action การโจมตีกันครับเห็นบ้านกากๆแบบนี้ฐานพี่โหดนะเว้ย <laughs> โอ้โหแก้วโมเก่งคลิปนี้นี่มาใส่แอคเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับแก้วจะพาไปชมสูตรที่โหดมากเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยแก้วจะต้องผลิตฐานก่อนครับโดยแก้วจะผลิต นักขว้างหอกนะครับเดี๋ยวเราจะอ้าว นักขว้างหอกยังไม่มีทำไงล่ะทีนี้ ต้องอัปเกรด ลุงทหารครับเป็น เลเวล18ครับถึงจะปลดล็อกนักขว้างหอกครับแต่ว่าเราจะเล่นตอนนี้เลยฉะนั้นแก้วจะไปในอีเวนต์ศึกร้านของเล่นโอลหมานครับแก้วได้สะสม เหรียญของเล่นไว้แล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะซื้อตำราสิ่งก่อสร้างเลย แล้วก็แก้วมีสเปกรครับแก้วกดอัปเกรด โรงทหารครับเป็นเลเวล18ครับแล้วก็ใช้ตำราสิ่งก่อสร้างเสร็จทันทีแก้วก็จะมีนักขว้างหอกแล้วนะครับแต่มันเพียงแค่เลเวล1ไม่กลัวไม่กลัว เดี๋ยวแก้วเอาอัปเกรดกำแพงก่อนนะ โอเค แล้วก็เรามาเซตทหารกันนะครับว่าแก้วจะเล่นอะไรนะครับโดยเราจะเซตทหารครับเราจะใช้ ซุปเปอร์ระเบิดซุปเปอร์ระเบิดไม่ต้องใช้นะครับเพราะเรามีคนขี่แกะแก้วคนขี่แกะไป3ตัว คุกกี้เนี่ยมันใช้ไม่บ่อยนะครับแก้วเอาไปตัวเดียวพอ เอาธนูเอาคนเถื่อนไปนะครับธนู2ตัว แล้วก็เอาบอลลูนไป3ตัว พ่อมด2ตัว นางฟ้า5ตัวนะครับพอเราจะเล่นปูวอล์กนั่นเอง แล้วก็มังกรน้อย1ตัวนะครับทำการใช้ เราใช้นักขว้างหอกเอาไป6ตัวเลยนะครับสูตรนี้ก็จะเล่นนักขว้างหอกฐานที่เราเพิ่งปลดล็อกมานะครับแล้วก็ เราใช้ โกแข็ง2ตัวนะครับเอาปุ๊กปิ๊กไป1ตัว นักล่าข้าวหัวเอาไป2ตัวนะครับเหลือพื้นที่15ช่องแก้วใส่อะไรดี แก้วใส่อะไรดีนะครับเราอาจจะใส่เป็น คุกกี้สัก1ตัวไหม แล้วก็เพิ่มบอลลูนไปอีก1ตัวเนาะเป็น3ตัว ก็จะได้สูตรนี้มานะครับเดี๋ยวแก้วจะทำการใส่น้ำยานะครับน้ำยาเราจะใช้ ยาบ้า3ขวดนะครับไหวไหม ไหวเนาะยาบ้า3ขวดแล้วก็น้ำยากระโดด1ขวด แล้วก็แช่ เอาไป2ขวด แล้วก็ใช้น้ำยาคุมกระดูกครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะฝึกทหารกันครับแต่ว่าถ้าฝึกธรรมดานะครับมันช้าไปนะครับเดี๋ยวแก้วจะ ทำการกดเพชรเลยละกัน แต่อีกตาที่เหลือเนี่ยอีก2ตาที่เหลือเนี่ยแก้วจะรอนะไม่แอคโชว์ โอเคแก้วฝึกฐานแล้วนะครับเราก็ได้เซตนี้มานะครับยังไงเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จากฐานนี้ไว้ให้นะครับสามารถใช้ได้ตั้งแต่บ้าน10แก้วอยู่บ้าน16เนาะบ้าน16บ้าน17นะครับใช้ได้เลยนะเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้ให้ แล้วก็แก้วจะต้องขอฐานแคนก่อนนะครับแล้วขอฐานแคนเป็นเยตินะฮะเราขอได้ 50 ช่องถ้าเป็นบ้าน17เนี่ยให้ใช้เยติ3ตัวนะครับแต่ถ้าเป็นบ้าน16นะเราขอได้ ให้ใช้ super minion ครับเอาไป4ตัว แล้วก็ใช้ minion ครับแล้วก็น้ำยานะครับให้ใช้เป็นบ้าพิษ แล้วก็ใช้เป็นโรงทหารแบบนี้เลยพอเราจะเล่นโรงทหารกันนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยู่บ้าน17สามารถที่จะเปลี่ยน super minion ครับเป็น ทางฝั่งของ เขาเรียกว่า จำชื่อไม่ได้อ๋อเยติ2ตัว3ตัวนะครับแม่อยู่ๆหัวสมองก็ blank นะ โอเคก็นี่เลยนะครับเราจะไปโจมตีกันแต่ทางเรานะครับมันยังไม่พร้อมนะครับเรายังไม่เลือกผู้กล้านะครับ สัตว์เลี้ยงแก้วไม่มีฟีนิกซ์ใช่ไหมแก้วยังไม่ได้อัปเกรดนะครับฉะนั้นแก้วไปกับชามารี แล้วควีนเนี่ยเอาไปกับฟอตตี้ได้ไหม ได้นะเซนปูนะครับไปกับกิ้งก่าอสรพิษนะครับแล้วก็เจ๊ แก้วอยากจะไปกับตัวอื่นนะครับแต่ไม่มีนะครับก็เลยเอาไปกับดิกกี้ แล้วก็ แก้วกด boost กองทัพเลย แล้วก็ boost ผู้กล้าเลยนะครับนี่คือ เคล็ดลับนะครับว่าทำไมเราถึงเล่น บ้านเลเวล16บ้านแบบรีบขึ้นบ้านนะครับได้สนุกนั่นเองก็คือเราใช้น้ำยาพลังแล้วก็น้ำยาผู้กล้านะครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันก็มาดูกันว่าตาแรกแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่ โอเคไปดูกันนะว่าบ้านกากๆแบบนี้นะครับถ้าไปตีจริงจะเป็นอย่างไรแก้วขอหาบ้านที่มีทรัพยากรอย่างละ1 ล้านนะครับถึงจะตี เพื่อที่จะเอาให้คุ้มกับที่เรากดเพชรไป เฮ้ยทำไมมันไม่เจอเลย800,000 800,000น่าสนใจนะครับแต่เราจะหา1 ล้านกันครับแก้วว่าแก้วลืมอะไรนะครับแก้วลืมปรับอุปกรณ์นะครับเราต้องปรับอุปกรณ์ก่อนก็คิงใช้แผ่นดินไหว แก้วไอดีนี้แก้วไม่มีอุปกรณ์ epic เลยนะฮะฉะนั้นแก้วใช้แบบเดิมแล้วกัน คุณเมียคุ้มข้างได้ไหม ได้นะ ควีนไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยา แล้วก็ขวดน้ำยาล่องหน กระจกวิเศษก็ไม่มี ปูนะครับไปกับ2คัมภีร์ คือหนึ่งแก้วไม่ได้อัปเกรดเลยนะครับต้องใช้2คัมภีร์ และเจ๊ดูสิไปกับเดิมๆเขินจังเนี่ยแหละรีบขึ้นบ้านมันก็จะแบบนี้นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เลเวลน้อยนั่นเองเพราะเราไม่มีเวลาที่จะฟาร์มครับแก้วคิดว่าบ้านนี้ก็น่าตีนะครับแต่มันไม่ค่อยโหดเลยอะ เราเทพอะเราอยากจะตีบ้านโหดๆนะ ก็แก้วกดหาก่อน มันจะช้าก็ตัวหาบ้านนี่แหละ บ้านนี้เป็นบ้านร้างนะครับน่าตีมากๆเลย แก้วว่าถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ซีเรียสเรื่องถ้วยนะครับอยู่สักประมาณ 3,600 ถึง 3,800 นะครับน่าจะเจอบ้านรวยๆบ่อยนะครับก็ ลดลงมาได้นะครับโอเคเราเจอบ้านอย่างละ1 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราโจมตีกันก็นี่เลยนะครับให้ดูเครื่องกวาดอากาศนะครับว่าเป่าไปด้านไหนจะภาพนะครับมันเป่าไปด้านซ้ายกับด้านขวานะครับฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราจะไม่เข้าด้านที่เครื่องกวาดอากาศเป่าไปนะครับเราจะเข้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งบนฝั่งล่างได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าด้านบนครับเราสามารถใช้เปก้านครับลงไปได้ ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนี่ว่า เอาเป็นว่าด้านบนครับเราใช้ปูลงไปแทนละกันเพราะว่ามีเจ้าชายเนาะแล้วปล่อยปูลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนไป1ตัวปล่อยนางฟ้าลงไป5ตัวนะครับคือถ้าเราใช้ปูชาร์จเนี่ยแล้วผู้ชมอยากจะเล่นง่ายๆนะครับแก้วแนะนำว่าให้ใช้อุปกรณ์เป็นอัญมณีคุ้มค่านะครับมันจะไวและปูจะโจมตีได้ไวนะครับเราจะใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณ30 วินาทีนะครับก็จะไปแล้วนั่นเองแก้วว่าปูเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวแก้วจะต้องใช้อันนี้แมวบ้าลงไปนะครับเมื่อเจอกับควีน ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง แก้วใช้น้ำยาบ้าได้นะครับแก้วคิดว่า แก้วใช้ยาบ้าเลยแล้วก็มาด้านล่างนะครับเราใช้มังกรน้อยตัดทาง แล้วก็ใช้คนเถื่อนลงไปเช็คเปิดดวงฐานลงไปแบบนี้เลยนะครับปูจะเข้าไปนะครับแต่ปูเข้าไปลึกนะฮะแก้วว่าเราต้องแช่ไปก่อน แบบนี้เลย เพื่อที่จะเอาชัวร์นะครับแล้วก็จะโจมตีกับควีน จากนั้นเราจะเข้าไปนะครับก็จะได้ควีนมา แล้วก็โจมตีกับปืนใหญ่เด้งดึงเดี๋ยวเราเข้ากันครับเราจะใช้คนขี่แกะเปิดกำแพง แบบนี้เลยนะครับนี่อย่างเฟี้ยวนะ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวนะครับใครว่าผมไม่เฟี้ยว แต่แบตจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราปล่อย โกแข็ง นักขว้างหอก เปก้าไปนะครับแล้วก็บอลลูน คิงควีน ลุกปิกลงไปนะครับ เราจะรอให้เข้าไปก่อนครับเราถึงจะใช้ เราใช้น้ำยาบ้านครับลงไปด้านหน้า แล้วเราใช้ คนขี่แกะลงไปเปิดกำแพงเลยนะครับใช้กระโดดลงไปด้านใน แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับซึ่งแก้วจะ ทำการใช้จังหวะไหนดี แก้วว่าเราใช้เลย และคิงจะเข้าไปนะครับก็จะ มีรองเท้าบูทแผ่นดินไหวนะครับก็โจมตีตรงกลาง แล้วเราปล่อยเจนะครับลงไปด้านบนเพราะทางของเรานะครับมันไปด้านล่างกันเราใช้ยาบ้าไปด้านขวาด้านซ้าย ปล่อยแช่ไปที่ด้านบน ใช้ยาพิษไปที่เจ้าชาย เจ๊ใช้ท่าไม่ตายดีไหม แกคิดว่าอย่างนะ เพราะเราไม่ได้ใช้ หมูป่านะครับถ้าใช้หมูป่าเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ท่าไม่ตายได้เลยนะครับเพื่อที่จะเสพหมูป่าออกมาตอนนี้ก็จะเข้าไปนะครับปัญหาคือเวลานะครับอาจจะไม่ทันเวลา ฉะนั้นแก้วใช้ ฐานลงไปนะครับแล้วก็ปล่อย ลงไปเก็บเปอร์เซ็นต์ครับแก้วจะทำตายเจ ก็ปาโล่ออกไปนะครับแล้วก็ queen ใช้ท่าไม่ตายนะครับแบบนี้เลย แหมลืมโชว์นะครับว่ามีเทคนิคลับนะครับที่จะใช้ queen ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บได้ทันเวลาไหมซึ่งเจนครับรับหน้าที่เป็นตัวเก็บเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้ว queen ครับตรงนี้มีช่องว่างด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะครับ ก็ออกแบบบ้านมานะครับทำให้เราสามารถที่จะไปด้านบนได้ชมว่าแก้วทันเวลาไหมเหลืออีก11วินะครับเราจะขึ้นไป แล้วก็9วินะครับแก้วว่าทันนะ6วิ5วิอ้าวงานเข้าไอ้แก้วแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไป2ดาว 99% โอ้ไม่ บ้านกากทหาร ฐานกากไหมไม่กากแต่แก้วอะกาก <laughs> มาทรงนี้ได้ไงเนี่ย เรามาจุดนี้ได้ไง ก็ได้ไป2ดาว 99% ครับแต่ว่าทรัพยากรไม่กากเลยนะครับเราได้ทองคำ1ล้านนะครับแล้วก็ได้น้ำม่วง1,400,000 หยดนะครับน้ำดำ 15,854 หยดบ้ามากเลยนะครับแล้วก็ได้โบนัสอีกอย่างละ 200,000 กว่านะครับถือว่าอิ่มเลยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปบ้านแกคิดว่าฐานน่าจะฝึกเสร็จแล้วนะ เพราะว่ามันผลิตไวนะครับเดี๋ยวแก้วจะ ไปกันต่อเลยนะครับอีกสักกี่ตาดี ผู้ชมอยากดูแก้วตีกี่ตา ถ้าแก้วไม่ได้3ตาแก้วก็ไม่เลิกอ่ะ แก้วขอแก้ก่อนครับคุกกี้เราจะไปแค่ตัวเดียว ใช่เราจะคุกกี้ไปแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ เราจะเอา ก๊อปปี้เล็บลงไปนะครับ1 2 3แล้วใส่ ธนูเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วเราก็เปลี่ยนครับเราต้อง boost ฐานก่อนครับก็จะ boost ก๊อปปี้รับลวงครับลงไป แล้วฝึกก๊อปปี้รับลวงครับ1 2 3ใช่ไหมเราเอาไป3ตัวใช่ไหม ใช่ครับแล้วก็เราคุกกี้ออกไป1ตัว แล้วก็ใส่ธนูเพิ่ม1ตัวนั่นเองนี่ก็คือสูตรที่แก้วเล่นในวันนี้นะครับเดี๋ยวแก้วขอสั่งแข่งก่อน คือท่านผู้ชมถ้าจะไปเล่นจริงๆเนี่ยถ้าจะไปปล้นนะครับให้ขอจากเพื่อนนะให้เพื่อนส่งมาให้เรานะครับ แล้วก็ไอเหรียญพัสดุเนี่ยอย่าเอามาขอถังแคนครับถ้าไม่จำเป็นจริง ให้ใช้เหรียญพัสดุนะครับเอาไปซื้อ แร่ก็ได้นะครับแร่ก็ดีหรือว่าจะซื้อเป็นพวกน้ำยาการฝึกก็ได้นะครับหรือน้ำยาที่ผู้ชมได้ใช้น้ำยาวิจัยก็ดีนะครับมันจะคุ้มกว่านะครับอย่าเอามาซื้อถังแคนนะครับ ถ้าเล่นแบบไม่มีถังแคนได้ก็เล่นแบบไม่มีถังแคนครับแต่ว่าถ้าจะขอถังแคนพยายามขอให้เพื่อนส่งมาให้นะครับเราจะเล่นได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้ามันต้องอยากใช้จริงๆอ่ะก็จัดไปนะครับแก้วก็ไม่ได้ถึงขั้นห้ามนะครับถ้าจะใช้ก็ใช้นะครับเพราะมันเป็นของคุณผู้ชมนั่นเองก็วางแผนจัดการเองละกัน เดี๋ยวแก้วฝึกฐานก่อนครับนี่เราใช้เปก้าจิ๋วแค่ตัวเดียวนะครับตาที่แล้วแก้วพลาดไปนะครับเอาไป2ตัว เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับขออีกสักโอ้ มาถึงก็เจอบ้านหลังนี้เลยนะครับมีทองคำ1,500,000 เหรียญนะครับแล้วก็น้ำม่วง1,900,000 หยดครับเราจะเข้าไป แกว่าเราเข้าจากป้อมมิซีก็น่าสนใจนะครับแต่ก็นี้เลยดูเครื่องกวาดอากาศก่อนครับว่าเป่าไปด้านไหนโอ้โหเป่าอย่างนี้ก็โดนใจแก้วสิ เราจะเข้าจากด้านบนลงมาก็ได้นะครับเพื่อที่โจมตีฐานแคนแต่เราเช็คแล้วนะครับไม่มีฐานแคนฉะนั้นเราเข้าที่ป้อมมิซีก่อนแล้วเราจะใช้ปูลงไปนะครับแก้วมองว่าปู ลงไปด้านขวาได้นะครับเราปล่อยปูลงไป แล้วก็บอลลูนลงไปหนึ่งตัวนะครับใช้นางฟ้าลงไป คือถ้าผู้ชมมีอุปกรณ์ของปู่นะครับเป็นอัญมณีคุ้มข้างเนี่ยมันจะไวนะครับใช้เวลาประมาณ30วิตรงนี้จะเสร็จทันทีเลยนะครับแล้วก็ไปต่อได้นั่นเองซึ่งแก้มองว่าประมาณนี้นะครับเราก็น่าจะเข้าได้แล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชัวร์ก็ปล่อยน้ำยาโครงกระดูกไปก่อนครับแบบนี้เลย แล้วเรามาด้านซ้ายนะครับถ้าว่ามีสิ่งก่อสร้างหลายสิ่งครับเราก็ใช้มันก็น้อยตัดทางได้แต่นี้ไม่มีนะครับเราก็ปล่อยลงฐานลงไปนะครับลงฐานครับถ้ามีอาวุธตรงนี้เราก็ปล่อยคนเถื่อนลงไปเช็คก่อน และปู่จะเข้าไปนะครับแก้วขอตัดทางด้านขวาก่อน เพื่อที่จะเข้าไปนะครับโอเค เราใช้ คนขี่แกะไปกำแพงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เข้ากันครับเราใช้โกแข็งปุ๊กปิ๊กคิง ควีนแล้วเราปล่อยนักขว้างหอกลงไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไป เราใช้ คนขี่แกะเข้าไปเปิดกำแพงนะครับแบบนี้เลย มันมีด้านซ้ายนะครับฉะนั้นรอก่อน โอเคคนขี่แกะไม่ต้องใช้แล้วนะครับเวลาใช้น้ำยาบ้านครับสูตรนี้ให้ปล่อยไปเผื่อๆนะครับด้านหน้าเลย ไม่ต้องกักนะไม่ต้องเอาปล่อยลงไปด้านหลังที่นางฟ้านะครับไม่ต้อง เพราะว่านางฟ้านะครับมันอยู่ไกลนะครับไม่ต้องห่วงเราเข้าไปด้านหน้าเลยนะครับคิงเข้าไปใช้ท่าไม่ตายนะครับเราใช้ยาบ้าลงไปเอาแก้วซูมลึกไปแล้วนะครับขออภัยด้วย แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์อมตะได้นะครับเราจะใช้ไปนะครับเมื่อบ้านมันพังลงไปพอบ้าน16มันยังมีระเบิดพิษเนาะมันก็จะระเบิดตุ้มแล้วก็จะมีพิษนั่นเองเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับเราแช่ไปด้านขวา แล้วก็ทางเรานะครับจะไปด้านขวากันครับฉะนั้นเราปล่อยเจลงไปด้านซ้าย คือถ้าผู้ชมมีอุปกรณ์ใหม่ของเจนะครับที่เป็นรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับแล้วให้ใช้กับหุ่นเชิดคนขี่หมูป่านะครับจะเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะครับนี่แก้วจะใช้ท่าไม้ตายของควีนให้ดู กดใช้ท่าไม้ตายนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับควีนมันจะได้รับการเยียวยานั่นเองแล้วก็โจมตีต่อไปได้นะครับซึ่งถ้าผู้ชมมีอุปกรณ์กระจกวิเศษครับแก้วเชื่อว่ามันใช้ได้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็คิดดูสิควีนมี3ตัวนะครับแล้วก็เรามียาบ้าเรามีนางฟ้านะครับมันจะดีขนาดไหนแก้วก็เลยเชียร์ครับให้ผู้ชมใช้อุปกรณ์กระจกวิเศษจากนั้นครับพอท้ายๆเกมเนี่ยชมต้องรีบลงครับถ้าเห็นว่าตรงนี้ไม่มีใครโจมตีแล้วนะครับก็ปล่อยไอ้พวกเศษทหารเนี่ยลงไปได้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลาครับแบบนี้เลย ตอนนี้แก้วก็ไม่พลาดนะครับเหลือเวลาประมาณ30วิเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับปัญหาของสูตรนี้นะครับไม่ใช่ว่าตีไม่ไหวนะครับปัญหาคือมันโหดแต่ปัญหามันคือเราจะไม่ทันเวลานั่นเองอย่างที่เราเจอไปตาแรกนะครับเราช้าเราก็ไม่ทันเวลานะครับก็หวังว่าผู้ชมจะได้ไอเดียได้สาระจากคลิปนี้นะแก้วก็ไม่ได้จะมาปั่นอย่างเดียวนะครับปั่นกากๆนะครับแต่ว่าแก้วก็จะอยากจะแทรก วิธีตีด้วยนะครับแก้วที่ได้แก้วได้เรียนรู้มานะครับ ต่อไปนะครับแก้วว่าตอนนี้ต้องกดเพชรแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วตีตาสุดท้ายนะ แล้วก็แก้วจะกดเพชรไปนะครับเพราะว่าแก้วขี้เกียจรอนะครับ <laughs> โอเคไอดีนี้เนี่ยเดี๋ยวแก้วอวดก่อนอวดโอ้โหมาถึงก็อวดอีกแล้ว นี่เลย ไอดีนี้แก้วไม่ค่อยได้ใช้เพชรนะแก้วมีช่างก่อสร้างฝึกหัดเลเวล8อะคิดดู แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะอัปเกรดผู้ช่วยห้องทดลองครับให้เป็นเลเวล12นะครับ ก็น่าจะตันนะครับแล้วก็อัปเกรดเดี๋ยวมากู้บ้านกันนะครับก็จะพยายามแทรกมาให้ได้นะครับอย่างน้อยก็เดือน2เดือนคลิปเนาะเผื่อผู้ชมท่านใดที่เป็นสายดื้อพื้นบ้านนะครับจะได้ดูแนวทางการเล่นของแก้วด้วยว่าแก้วเล่นไปยังไงนะครับแต่แก้วก็บอกเลยนะครับแก้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแก้วก็เล่นไปปกตินี่แหละบางทีแก้วไม่ได้มีแนวทางครับว่าจะอัปเกรดอะไรก่อนแก้วอยากอัพอันนั้นแก้วอยากอัพอันนี้แก้วก็กดอัพเลยหรือว่าทรัพยากรมันพอครับแก้วก็กดใช้เลย ก็ไม่ได้ fix มากนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอ่ะเล่นแบบ fix มันก็ดีนะครับแบบว่าเราวางแผนว่าจะอัพอะไรอันนั้นนี้เป๊ะๆก็ดีนะครับมันจะได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับแต่แก้วก็ไปเรื่อยๆนะครับแก้วก็เข้ามาเล่นทุกวันนะบ้านหลังนี้แต่ว่าบางวันก็เล่นแค่ตาสองตานะครับทำโบนัสดาวเพื่อเอาแร่ก็เท่านั้นเอง แก้วฝึกฐานไว้ก่อนครับบอกแล้วสูตรนี้มันโหดและสูตรนี้ก็ใช้ได้ตั้งแต่บ้าน16จนถึงบ้าน บ้าน17นะครับจะจำไม่ได้นะครับว่านักขว้างหอกมันมาบ้านไหนบ้าน15หรือเปล่าหรือบ้าน16นั่นแหละถ้ามันอยู่บ้านไหนนะครับก็ใช้ได้นะครับก็ให้เอาสูตรนี้ไปเล่นกัน โอเค เดี๋ยวแก้วขอซื้อเวลาก่อนนะครับ เสียเพชรไป27เม็ด คุ้มไหมเนี่ยต้องได้3ดาวนะถ้าไม่ได้3ดาวเนี่ยแก้วโกรธเลยนะ โกรธตัวเอง <laughs> โกรธตัวเองก็เป็นด้วย โอเคคลิปนี้แก้วเพลินมากเลยนะครับเล่นไปคุยไปนะครับไม่รู้ผู้ชมชอบหรือรำคาญหรือเปล่านะถ้ารู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแต่แก้วเล่นแล้วสนุกนะเล่นไปคุยไปนะครับก็อุ้ยบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้าน17เราจะแอคโชว์ไหมแอคปิดท้ายโชว์ไหมคือถ้าแก้วได้3ดาวเนี่ยแก้วจะหล่อมากเลยนะตีว่า17ได้3ดาวแต่ถ้าแก้วได้ดาวเดียวหรือ2ดาวแก้วจะเงียบๆหน่อยนะ <laughs> โอเคเรามาถึงครับดูขึ้นกว่าอากาศครับเป่าไปด้านล่างกับด้านบนครับฉะนั้นเราเข้าด้านขวาก็ได้หรือจะเข้าที่บ้านเลยก็ได้นะครับเพราะว่าบ้านมันจะไม่ระเบิดแล้วนั่นเองแก้วว่าเราเข้าด้านขวาด้านขวายากนะครับเพราะว่าเต่าไฟเป่าไป เราจะพยายามไม่เข้าด้านเต่าไฟนะครับฉะนั้นเราเข้าด้านบนลงมาน่าจะดีนะครับก็ปล่อยปูลงไปด้านบนครับเราเจอบ้าน17จะต้องไวหน่อยเนาะเพราะว่ามันจะมีสิ่งก่อสร้างที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง และปูจะเข้าไปนะครับแก้วว่าเราใช้ด้านซ้ายได้เลยนะครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ มังกรน้อยลงไปนะครับเพราะว่ามันจะแบบนี้นะครับแต่แก้วเปิดกำแพงให้เปก้าเข้าไปแล้วกันใช้คนขี่แกะเข้าไปนะครับแล้วปูอยู่ด้านบนครับแบบนี้โอเคเราเข้าได้นะครับเดี๋ยวเราใช้คนขี่แกะเปิดกำแพงไว้ก่อน และแก้วดึงฐานไปนะครับปล่อยโกแข็ง นักขว้างหอก ปุ๊กปิ๊กคิงควีนบอลลูนดักด้านหน้านะครับแล้วก็ทางฝั่งของคนขี่แกะเดี๋ยวเราค่อยใช้เนาะ เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ แช่ไปก่อนครับแบบนี้ แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปด้านหน้านะครับแบบนี้เลย แกว่าคนขี่แกะไม่แน่ใจนะครับว่าจะใช้ลงไปได้ไหมเรารอให้อาวุธพังลงไปหมดครับโอเคเข้าไปได้นะครับเราใช้ skill คัมภีร์อมตะได้นะครับแต่ว่าคิงยังไม่เข้ามา เราใช้คัมภีร์อมตะเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไปเราใช้ยาบ้าลงไปนะครับเราใช้กระโดดลงไปด้านใน แล้วก็เจ๊ไปด้านขวานะครับไม่มีใครโจมตี วันนี้มีคนกระโดดไปด้านขวาก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งทีเห็นไหมครับว่าบ้าน17ครับมันไม่มีระเบิดพิษนะครับทำให้เราจะเข้าไปได้ง่ายนั่นเอง แล้วก็เราจะลงไปนะครับเรามียาบ้าอยู่นะครับแก้วใช้ลงไปด้านบน แล้วก็ควีนครับเราใช้ทำให้ตายแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับนางฟ้าจะเยียวยาได้แรงขึ้นทางไฟนะครับปาไปด้านขวานะครับก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าท่านผู้ชมอยู่ถ้วยไม่สูงมากครับก็จะเจอบ้านที่ แก้วไม่ได้ว่าเขานะแต่คือว่าผังบ้านส่วนใหญ่บางทีมันแบบเป็นผังบ้านจัดเองบ้างจัดที่แบบยังไม่ได้มีหลักการอะไรมากนะครับทำให้มันจะโจมตีได้ง่ายนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปโจมตีได้ง่ายเลยแต่ดูเหมือนว่าแก้วจะไม่ได้3ดาวนะครับใช่ไหม ถ้าเราอยู่ด้านบนครับแก้วไม่แน่ใจนะครับว่าเราจะได้3ดาวไหม โอเค ดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้3ดาวนะครับเพราะว่าเราไม่ทันเวลานั่นเอง แล้วก็นักขว้างหอกจะลงไปนะครับก็ ผิดคาดครับคิดว่าจะได้3ดาวนะครับโอ้โหอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าถ้าแก้วได้3ดาวเนี่ยแก้วแอคโชว์แน่นอนนะแก้วตีบ้าน17ได้3ดาวนะครับแต่ว่าบ้าน17ก็ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับผู้เล่นบ้าน16ที่จะต้องไปตีแต่เราก็ได้มาเกือบหมดเนาะเกือบหมดนะแก้วลืมปล่อยยาพิษลงไปด้วย ก็จะประมาณนี้เลยครับยังไงแก้วก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับถึงแก้วตีไม่ได้3ดาวนะครับแต่แก้วก็ได้ตีให้เป็นแนวทางแก้วไม่ชมเอาไปเล่นกันแล้วก็ดูว่าเข้ายังไงนะครับการเข้าก็คือดูเครื่องกวาดอากาศครับอย่าเข้าไปหาให้มันเป่าหานะครับให้มันเป่าหานางฟ้าแล้วก็ดูทางฝั่งของเต่าไฟนะครับว่ามันเป่าไปด้านไหนเราพยายามเข้าด้านหลังมันให้ได้นะครับจะง่ายกว่านะครับเพราะเต่าไฟมันโหด โอเค แก้วก็ได้มาทองคำนะครับไม่หมดเนาะแต่ได้มา1,200,000 เหรียญครับแล้วก็น้ำม่วง1,600,000 หยดครับแล้วก็น้ำดำ 7,335 หยดครับอยู่ถ้วยสักประมาณนี้นะครับที่แก้วอยู่ 3,500 นะครับก็เจอบ้านรวยค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วถ้าผู้ชมไม่ได้ซีเรียสนะครับมันก็จะ กดแป๊บเดียวก็เจอนะครับแป๊บเดียวก็เจอเลยนะครับไม่เหมือนอยู่บ้านสูงๆอยู่บ้านสูงๆนะครับเจอแต่บ้านแข็งๆแล้วก็ทรัพยากรส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีนะครับเขาเอาไปอัปเกรดกันหมดเลย วันนี้แก้วก็มา recap กันนะครับว่าแก้วเล่นอะไรไปบ้างนะครับแก้วได้ทำการอัปเกรดโรงทหารครับแล้วก็ปลดล็อก ทางฝั่งของนักขว้างหอกครับแก้วคิดว่าเดี๋ยวแก้วจะต้องอัปเกรดนักขว้างหอกต่อนะครับเพื่อที่จะเอามาใช้เอามาเล่นกันครับแล้วก็อัปเกรดทหารตัวอื่นเลยซึ่งสูตรนี้นะครับใช้ทหารหลายตัวมากๆเลยครับไม่เหมือนอย่างมังกรครับหรือซุปเปอร์มังกรที่เราใช้แค่มังกรครับหรือใช้เพิ่มอีกอย่างคือบอลลูนนะทำให้เราต้องอัปเกรดหลายตัวเลยก็ต้องอัปเกรดต่อไป โอเค แล้วก็พอหลังนี้แก้วจะเอายังไงต่อนะครับตอนนี้แก้วขึ้นมาบ้าน16แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเล่นต่ออีกประมาณ 1-2 เดือนครับแล้วแต่อารมณ์นะ ก็ดูว่าแก้วจะอัปเกรดมันมีบางอย่างนะครับที่แก้วยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับอย่างเช่น ทางฝั่งของ มันจะมี โรงงานอาคมนะครับอาคมคืนชีพแก้วก็ยังไม่ได้ปลดล็อกครับแล้วก็ ทางฝั่งของ มันจะมี อะไรนะ สัตว์เลี้ยงใช่นะครับสัตว์เลี้ยง ที่แก้วยังไม่ได้ปลดล็อกครับเนี่ยยังเหลืออยู่3ตัวนะครับก็จะเป็นฟีนิกซ์จิ้งจอกและแมงกะพรุนครับซึ่งแก้วมองว่าทั้ง3ตัวนี้เนี่ยเด็ดหมดเลยครับแก้วก็เลยต้องอัปเกรดเรือนสัตว์เลี้ยงแล้วก็อัปเกรดกันนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่าแก้วอาจจะอยู่ตรงนี้อีกสักประมาณเดือน2เดือนครับถึงจะไปบ้าน17เนาะก็ท่านใดที่รอแก้วเล่นบ้าน17แบบคอนเทนต์ที่เขียนว่า บ้าน17ที่กากที่สุดในเกม Clash of Clans อะไรอย่างเงี้ย ปั่นๆหน่อยเนาะก็สามารถที่จะรอรับชมได้ครับวันนี้แก้วมีความสุขมากเลยครับที่ได้มาเล่นแล้วก็พูดคุยไปด้วยครับถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถที่จะบอกแก้วได้ครับแก้วจะได้ปรับให้ตรงกับคุณผู้ชมที่ต้องการเนาะแล้วก็ท่านผู้ชมชอบสูตรนี้นะครับแก้วก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเอาไปใช้เล่นได้นะครับการปรับให้ปรับดูที่ อาจจะถ้าคุณผู้ชมไม่ใช้คนขี่แกนะครับหรือว่าอีเวนต์มันจบลงครับให้เปลี่ยนทหารครับเป็น คนขี่แกะออกไปนะครับแล้วก็ให้ใส่เป็น ซูเปอร์ระเบิดครับซูเปอร์ระเบิดก็จะช่วยให้เปิดกำแพงได้ดีขึ้นครับเอาไป3ตัวแล้วที่เหลือก็ปรับเศษนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าหลักการเล่นจะประมาณนี้เลยนะครับที่แก้วไปเรียนรู้มานะครับก็สามารถเอาสูตรนี้ไปเล่นกันได้นะครับแล้วก็ตัดนักขว้างหอกตัดเปก้าออกได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวอื่นมาแทนจะเพิ่มนักขว้างหอกเป็น 7-8 ตัวก็ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะเอาสูตรนี้เนี่ยไปเล่นกับบ้าน17ของแก้วนะครับแล้วก็ตีเบลเจนให้ชมกันด้วยเดี๋ยวแก้วขอตีได้3ดาวซุปตาก่อนนะจะได้เอามาโชว์หล่อๆเนาะ ถ้าแก้วตีได้แป๊กๆเนี่ยแก้วอาจจะไม่ได้เอามาให้ชมกันโอเคยาวไปแล้วคลิปเนี้ยวันนี้แก้วลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ